สวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ KIQ วันนี้ผมจะมา cast ต่อจาก part ที่แล้ว นั่นก็คือ การที่แล้วก็เอาชีวิตรอดกลับคืนไม่แรกนะฮะ ยังไม่ได้หนึ่งวันเลย ก็เนื่องจาก ก็ไอ้นี่ โหสวัสดี ต้อนรับคนดูหน่อย น้องเขียว น้องเขียว เย่ ดินปืน เยี่ยม ก็ยังไงอะ มันยังไม่ถึงหนึ่งวันอะ แล้วมันเกิดการหยุดคลิปเพราะว่า เอ้ย ผีใส่เสื้อ เพราะว่าขนาดไฟล์ของผม ตอนเนี้ยผมเหลืออยู่ แปดร้อย เมกะไบต์ ก็ผมแปลกใจอะ มัน มันไม่ลงไอเนี่ย มันไม่ลง มันไม่ลงเมมครับ เมมผมตั้ง สามสิบสอง กิกอะ มันลงในเครื่องอะ มันลงที่จัดเก็บในเครื่องอะ อืม แล้วมันแก้ไม่ได้ครับ ใครผู้ใดที่เป็นผู้รู้นะฮะ ก็ช่วยบอกทีนะฮะ ก็คงไม่มีใครรู้แล้วแหละ ก็ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ความเมตตานะฮะ ก็ อืม ครับ จะได้ดูกันยาวๆเลย ก็แล้วแต่ฮะ ใครแม่งไม่อยากดูก็เรื่องของมึงนะฮะ ก็พูดอย่างนี้เลย <laughs> เหมือนแบบมันไล่ให้คนไล่ให้คนคนดูไม่ดูเรา เออ ยอดเลยใครแม่งคิดวะ ก็คลิปนี้จะนี่ครับ ลงเหมือง ลงเหมืองกันเลย ของอะไรไม่สำคัญเก็บ ก็ลงจนเมมเต็ม เมมเต็มจบก็ ถ้าเห็นแบบอยู่เฉยจบปุ๊บ อ้าวดับไปเลยนั่นก็คือเมมผมหมดนะฮะ ก็หลายคลิปเลย หลายคลิปก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เมมเต็มเมมหมด ทุกแทบทุกคลิปอะครับ แต่คลิปแต่ก่อนนะมันมันไม่เป็นนะ เพราะว่าขนาดไฟล์ผมยังเหลือ นั้นเครื่องนั้นผมยังเพิ่งซื้อมาใหม่ๆไงครับ ตอนที่ผมเริ่มแคสเนี่ย ก็เนี่ยแหละครับ อืม เดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟ เอส จี นะฮะ ไปผจญภัยหาคนดี ดีหลายๆ ดีหลายๆเท่านะฮะ ให้ห้ามผวน ดีอย่าห่างเหินนะ เดินอย่าห่าง อย่าผวนนะฮะ อย่าผวน อู้ ตกใจบท โหตีแรงนะเราเนี่ย หิวอ่ะ สถานะแน่ๆไม่ติดจ้ะ โชคดี อืม ก็เนี่ยครับ ขุดเหล็ก ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เล่นอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ ลงจากทางไหนวะเมื่อกี้ จากนู่น ถ้าภาพแหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ เครื่องกากครับของเยอะ Terraria ก็ลบทิ้งไปแล้วอ่ะโอ้โห อันนี้เล่นซะโหดเลย Terraria เนี่ย ก็อย่าสนใจเลย อุ้ยลาก่อนโลก พอครับ จบขี้เกียจ cast แล้ว ไม่ไม่ cast แล้วอย่างเงี้ยโอ้โห เซ็ง